โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ฝ่าทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ ยอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นะกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
ในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำ หลายคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าก้าวแรกดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง งานด้านการเกษตรก็เช่นเดียวกัน
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นต้นบุกนะคะ ที่เรากินกันนะ เวลาที่เราใส่เส้นเนาะ อันนี้เป็นแบบต้นอ่อนนะคะ ก็คือถ้าขุดไปก็จะมีหัวอยู่ข้างล่างนะคะสองอัน แล้วก็อันนี้นะคะเป็นถั่วพู ถั่วพูนะคะ ค่อยๆแพลนขึ้นไปทีละนิดทีละนิด ตามมือตักไปนะคะ ปลูกฟักทองนะคะ เดี๋ยวจะลองเพาะดูค่ะว่าเขาจะขึ้นไหมนะคะ
หากใครติดตามดารานักแสดงชื่อดัง คุณตั๊กบงกชบนโลกโซเชียล จะทราบว่าเธอมักจะเล่าถึงการปลูกผักกินเองอยู่บ่อยครั้ง
เขาได้กินถั่วฝักยาวที่เขาปลูกเอง ดีใจยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก
ซึ่งเธอมักพูดเสมอว่า เพราะคนเราต้องกินทุกวัน ดังนั้นการที่เราหันมาปลูกพืชผักผลไม้ ทำการเกษตร เราจะไม่มีวันอดตาย
คือจะบอกว่ามะระของตั๊กเนี่ยตั๊กใช้เปลือกไข่นะคะเป็นปุ๋ย เป็นอันนี้เป็นมะระในสวนแล้วก็เป็นถั่วฝักยาวในสวนเนาะเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันเลยไหมคะ
และที่สำคัญคือครอบครัวจะได้บริโภคผักผลไม้ที่ปลอดภัย
อันนี้เป็นมะระนะคะเดี๋ยวพึ่งนะ นี่ มะระมะระบ้านตั๊กนะคะ จะเป็นมะระที่ไม่แข็งข้างใน
บางครั้งเธอก็ไปดูแปลงเกษตรขนาดใหญ่ของครอบครัวและแสดงให้เห็นว่า เธอเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องการเกษตรอย่างจริงจัง แต่ ก้าวแรกสำคัญเสมอ และเมื่อไม่เคยทำมาก่อน เธอจึงต้องหาความรู้เพิ่ม หลังจากได้รับคำแนะนำจากดร.สุเมธ ตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ให้เธอไปดูงานที่ศูนย์บริการวิชาการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ก้าวแรกของเธอก็เริ่มขึ้น
รู้สึกว่าถ้าถ้าเรียนแบบจดเนี่ยอาจจะงงก็อยากลงพื้นที่
อย่าไปครับดีที่สุด
การเตรียมพื้นที่ก่อนทำการปลูกนะคะ เราก็จะใช้รถไถไถไถปรับร่องปรับพื้นที่นะคะ
ตารางเรียนของคุณตั๊กที่นี่ เริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐาน
เวลาเก็บอย่างต้นใหญ่ๆไม่ไม่ถนัดเฉือนกับต้นคุณตักดึงดึงพยายามดึงรากขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าไม่งั้นใบมันจะแตก ในการที่จะเอาก้านลงแต่ละหลุม
ต้องเรียนรู้วิธีการทำแปลงปลูกผัก
ทั้งแปลงเนี่ยหน้ากว้างช่องละยี่สิบห้า
วิธีการปลูกผักแต่ละชนิด การเตรียมดิน การพรวนดิน เรียนรู้ไปถึงเรื่องความเป็นกรดเป็นด่างของดิน
เราไม่เอาดินข้างบนเนาะข้างบนถ้ามีเศษหญ้าอะไร
เพราะดินแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกัน
เราเก็บไม่หมดใช่ไหมคะที่มันเป็นตอตอ
เรียนรู้การป้องกันแมลงศัตรูพืช
แล้วเก็บไม่หมดเนี่ยมันก็จะมีพวกเนี่ยเป็นที่อยู่ของไข่หนอน
ด้วยวิธีการทางธรรมชาติ
เนี้ยเราก็จะต้องตากทิ้งไว้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ค่ะความร้อนมันก็จะได้ ฆ่าเชื้อ
รวมถึงการทำน้ำหมักชีวภาพ การหมักปุ๋ยจากพืชผักผลไม้
พอรหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสำหรับการทำปุ๋ยหมักก็คือปุ๋ยหมักแบบแห้งคือจากเศษวัชพืชเนาะก็จะใส่ไปน้ำครึ่งถังเนี่ยประมาณสิบลิตรต่อพอดอสองซองเนาะ
เรียกได้ว่าครบทุกขั้นตอน ความรู้ทั้งหมดนี้โดยเฉพาะเรื่องดิน เธอนำมาเป็นพื้นฐานในการจัดการที่ดินที่จังหวัดสระบุรีให้เหมาะสมที่สุด และนำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้เพื่อทำการเกษตรแบบพึ่งพิงธรรมชาติ ไม่ให้ระบบนิเวศเสียหาย จนเกิดเป็นแลนด์อาร์ตแปลงปลูกป่าเกษตรนิเวศในปัจจุบัน ที่นี่เอง แหล่งความรู้เบื้องต้นที่คุณตั๊กมาเรียนรู้ ศูนย์บริการวิชาการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนา ที่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ศูนย์แห่งนี้เป็นแหล่งบริการวิชาการด้านการผลิตพืชให้แก่เกษตรกรและผู้สนใจทั่วไป ในรูปแบบของแปลงเกษตรตัวอย่าง มีทั้งการผลิตข้าว พืชสวน และพืชไร่ ตามหลักการเกษตรที่ดีและเหมาะสม เป็นแปลงสาธิตการเกษตรแบบผสมผสาน โดยเริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ลำลูกกาเนี่ยก็มีผู้ใจบุญอีกนะครับ ได้มาถวายพื้นที่ ถวายมาสองร้อยห้าสิบกว่าไร่เนี่ย จะมีคนเช่า ติดมาแปดราย ฝ่ายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็รับสั่งว่า ไอ้ตรงนี้ทำอย่างนี้ก็แล้วกันว่า คนที่เขาเช่านั้นเนี่ยอะไรจะต้องมองเสมอไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร เคยเขาอยู่เนี่ยแต่ย้ายเขาไปเป็นสัดส่วนแล้วก็ปลูกบ้านให้อยู่ทั้งแปดราย ทำอะไรบ้าง บางท่านย่านรังสิตนั้นก็ยังเป็นเขตเกษตรอยู่ณวันนั้นเนี่ย พระองค์ท่านก็อยากจะรักษาความเป็นเกษตรไว้ ก็รับสั่งมุมหนึ่ง เขายังมีนาอยู่ใช่ไหมก็เราทำนา สอนการปลูกข้าว การทำนาสมัยใหม่ทำยังไงอะไรอะไรยังไงนะครับ อีกปลูกหนึ่งก็มีการกิจกรรมเกษตรทั่วๆไป นะครับมุมนี้เป็นไม้ผลมันไม่มีผักมีอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็อีกฟากถนน เราก็ตั้งร้านค้า เล็กๆเพื่อระบายผลผลิตไป แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยใครมาเรียนรู้ก็เรียนรู้มาได้นะครับ ก็มีคนมาเข้ามาดูงานเข้ามาอบรมเข้ามา เอ่อเรียนรู้อะไรต่ออะไรต่างๆนี่แม้กระทั่งดารา <laughs> คุณตั๊กบกฎก็เข้ามา เข้ามานี่เราไม่ให้มานั่งฟังบรรยายนะ จับจอบจับเสียม <laughs> ดูที่ว่าทนไหว เก็บใจเด็ดขาดเลยน่าสงสารมันก็ตากแดดตากอาจจะไม่เคยตากแดดอย่างนั้นก็ได้ มามาที่นี่ถ้าอยากเรียนรู้ต้องเรียน เรียนรู้จริงๆจัง เวลานี้ก็ดำเนินการตามพระราชประสงค์ไปนะครับมีความหลากหลายมีอะไรต่ออะไร มีทั้งข้าวมีทั้ง ไม้ผลมีไก่มีสัตว์มีอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยครบเครื่อง
ในช่วงแรกที่เริ่มดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ มูลนิธิชัยพัฒนาได้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ศึกษาแนวทางการจัดตั้งศูนย์บริการวิชาการเกษตร รวมทั้งจัดการระบบชลประทาน โดยยึดแนวพระราชดำริในเรื่องความประหยัดและเรียบง่าย สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม และยึดถือวิถีการดำเนินชีวิตของราษฎรในท้องถิ่น เนื่องจากพื้นที่นี้เป็นนาข้าวมาก่อน กิจกรรมแรกตามพระราชประสงค์ก็คือการทำนา โดยความดูแลของศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานี จัดเป็นแปลงสาธิตการผลิตข้าว ตามหลักการเกษตรที่ดี มีความเหมาะสมตามมาตรฐาน จี เอ พี ทั้งนาปีและนาปรัง ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี คุณภาพดี จำหน่ายให้แก่เกษตรกรในราคาที่ถูกกว่าแหล่งจำหน่ายอื่น และเป็นแปลงตัวอย่างในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ให้เกษตรกรนำไปผลิตใช้เอง หรือจำหน่ายให้เพื่อนเกษตรกรด้วยกัน
อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ อายุของเขาได้น่าจะประมาณ สามสิบ วัน ก็พร้อมสำหรับเก็บผลผลิตไปจำหน่ายแล้วนะคะ แล้วก็ พื้นที่หนึ่งตารางเมตรเนี่ยมันก็จะจะได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโล แต่ว่าไม่ได้เก็บวันเดียวทั้งโละทั้งแปลงอะนะคะ แปลงนี้ก็จะได้ประมาณ สองถึงสาม วัน
เราต้องเก็บผักเนี้ยเราต้องเก็บกี่โมง
หกโมงเช้าค่ะ
ที่เห็นเนี่ยค่ะ อันนี้ไม้ผลเราต้อง ขุดท้องร่องหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ แต่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่แปลงนาเป็นพื้นที่ราบทั้งหมดนะคะ
เรามาขุดขึ้นใหม่
ก็เรามาทำการยกร่องเพื่อปลูกไม้ผล พอยกร่องเนี่ยมันก็ง่ายต่อการบริหารจัดการในเรื่องน้ำในการให้น้ำไม้ผลที่เราปลูกเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเราปลูกผสมผสานค่อนข้างหลากหลายชนิดนะคะ มีทั้งลำไยกระท้อน อาขนุน
อืม โอ้อืม
พุทรานมสดฝรั่งมะม่วงอะนะคะ พอเราปลูกไปแล้วเนี่ยมันก็ให้ผลผลิตดี แต่ว่าพืชบางชนิดเนี่ยมันไม่ได้ต้องการน้ำตลอดเวลา แล้วเราก็ดูในเรื่องของการตลาดด้วยเป็นหลัก ฝรั่ง
อืม
ลูกค้าจองเยอะมีเท่าไหร่ก็คือมีสองร้อยโลสามร้อยโลก็คือไม่เคยพอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูแลง่าย
แล้วพี่อยากปลูกที่บ้านอ่ะ อันนี้เอาไปปลูกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ฝรั่งนี้สามารถปลูกที่บ้านได้ไม่จำเป็นต้องยกล่องนะคะ เป็นพื้นที่ราบธรรมดาปลูกตามบ้านได้
ต้นมีจำหน่ายไหมคะ
ที่นี่ไม่มีค่ะ ไม่ได้จำหน่าย
แล้วมีแจกไหมคะ
ไม่มี
เมื่อตอนปีห้าสี่จำได้ไหมครับที่น้ำท่วมอ่ะ
น้ำท่วม
แล้วก็สมเด็จพระเทพท่านทรงว่าอยากอนุรักษ์พันธุ์จับ ผมก็พยายามไปหานะ ไปได้ที่มโนรมที่ชัยนาทมาแล้วก็เพื่อมาขยายพันธุ์เอามาปลูก
อืม
พอปลูกเสร็จแล้วก็ที่เหลือผมก็มาขยายพันธุ์ที่ศูนย์บริการที่นี่เพื่อมาดูว่าลักษณะเป็นยังไงจะเพาะเลี้ยงยังไงยังไงก็มาได้ความรู้ที่นี่ อันนี้ก็จับนะครับผม
กระจับที่เป็นเขา
นี่ไง
นี่ครับนี่ฮะเวลาเขาออกอยู่นี่ตรงนี้นี่ฮะ
อ๋อไม่เคย
กระจับนี่เรียกเขาไฟนะฮะ
ช่วยให้หนู
ทำไมเรียกเขาควายแล้วรูปร่างคล้ายๆเขาควายฮะอันนี้คือตัวที่เก็บมาแล้วเหมือนไหมฮะ
อืม
ดูนะเหมือนเขาควายไหมครับ
อื
ก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเคยเห็นมีปลูกยากไหมคะเนี่ย
ความจริงนะครับต้นหนึ่งอ่ะมันแปดถึงสิบสองตัวถ้าตัวไหนมันออกก่อนมันก็จะแก่ก่อนคนงานเราก็จะลงไปเก็บ คนงานจะรู้ดูสีแล้วก็จับตัวมันจะแข็ง
มันออกฝักยังไงมันออก
อ๋อตอนแรกมันก็จะออกดอกก่อนครับเพราะดอกเขาจะออกไปพร้อมกันรอบๆออกตัวไหนออกก่อนติดฝักมันจะแก่ก่อนเก็บทีละตัวถ้าเราเก็บเสร็จถ้ายังไม่แก่เราก็ฟั่มไว้ที่เดิม
แล้วปลูกทีนึงเราเก็บผลผลิตได้แค่ไหน
ต่อไร่นะครับตอนนี้ได้ไร่ละหนึ่งตัน นี่นะฮะข้างในจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่
อยากจะแกะเองก็ไม่มีปัญญา
มือไม่มีน้ำล้างเนี่ยฮะ จะเป็นในรูปนี้นะแกะแล้วเนี่ย
แล้วอย่างเงี้ยเอาไปทำอะไรได้
ไว้เก็บผลผลิตขายแล้วก็ เอาไปสามารถแปรรูปได้
ทำอะไรได้บ้างคะ
ทำไอศครีมกระจับ
อืม
ฮะใช้เนื้อกระจับปั่น ผสมกับมะพร้าว
มันจะเหมือนแมคคาเดเมียอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เนื้อมันแล้วก็ ไอ้น้ำพริกน้ำยาเราจะใช้ถั่วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถั่วผสม แต่เราใช้เนื้อกระจับ
สำหรับในพื้นที่นี้นะคะสามารถสร้างรายได้ได้เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ต่อพื้นที่
ต่อ ต่อต่อหนึ่งพื้นที่ที่เราอยู่ก็คือประมาณห้าร้อยสิบตารางเมตรก็คือหนึ่งงานนิด
หมายถึงตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ย
ใช่ค่ะพื้นที่นี้เลย ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชดำริไว้ให้ว่าอยากกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้นที่เหลือจึงนำไปขายเป็นแนวทางในการปฏิบัติสำหรับพื้นที่นี้สำหรับคนที่มีพื้นที่เล็กสามารถดำเนินการปลูกผักปลูกพืช ค่ะบ่อน้ำนี้ค่ะสำหรับการเลี้ยงเป็นปลานะคะตอนนี้เราเลี้ยงเป็นปลานิลจิตรดาอยู่นะคะสำหรับการทำประมงในพื้นที่ขนาดเล็กนี่ก็จะหมุนเวียนตลอดการดำรงชีพเลยเรียกว่าแปลงเกษตรยังชีพ
ก็คือให้ทำตามพื้นที่ที่เรามีปรับไปใช้
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้นอะไรอะคะพี่
บวบเหลี่ยมค่ะเนี่ยค่ะปลูกหลายอย่างนะคะผักกินผลนะคะจะมีบวบเหลี่ยมฟักแฟงมะระแตงล้านทางด้านโน้นนะคะ
เพราะที่นี่เป็นศูนย์บริการวิชาการเกษตร คนที่มาดูงานที่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะติดต่อเข้ามามีทั้งส่วนราชการนะครับส่วน ท้องถิ่นนักศึกษาเด็กนักเรียน นะครับก็จะระบุมาว่าความต้องการทำอะไรอย่างเด็กนักเรียนสมัยใหม่ อยากรู้เรื่องการดำนาหรือเกษตรกรทั่วไปที่ผ่านเข้ามาอยากได้ความรู้เพราะเห็นเป็นศูนย์บริการวิชาการเกษตรเขาก็จะมาถามว่าเรื่องนี้เราก็มีเจ้าหน้าที่น้องๆที่อยู่ที่นี่ทุกคนให้ความรู้ได้หมดหรือพาเยี่ยมชมแล้วเราเปิดตลอดทุกวันไม่มีแม้กระทั่งวันหยุดเราก็เปิดรับ คนที่สนใจเข้ามาดูงานแต่ว่าต้องเข้าใจหนึ่งว่าบุคลากรของมูลนิธิชัยพัฒนาหรือเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์บริการแห่งนี้อาจจะไม่ ไม่มีความรู้เฉพาะทางอาจจะให้คำปรึกษาในเบื้องต้นได้นะครับแต่ว่าถ้าต้องการที่จะรู้ลึกกว่านั้นก็ต้อง ทางศูนย์เนี่ยก็จะประสานไปทางส่วนราชการอย่างกรมพัฒนาที่ดินกรมชลประทานให้ผู้มีองค์ความรู้เฉพาะทาง เข้ามาบรรยายเข้ามาอบรมให้ได้เหมือนกันครับ
นอกจากให้บริการวิชาการเกษตรแล้ว ยังมีผลผลิตจากแปลงสาธิตในโครงการจำหน่าย ทั้งข้าวปลอดสาร พืชผัก ผลไม้ โดยส่งไปจำหน่ายในร้านผักและผลไม้ปลอดสาร และที่ร้านค้าของศูนย์
อย่างร้านศูนย์บริการวิชาการเกษตรเนี่ยเราก็จำหน่ายผักจำหน่าย ผลไม้ ตามฤดูกาลนะครับแม้กระทั่งสินค้าแปรรูปเราก็จำหน่าย ผู้บริโภคส่วนใหญ่ที่เข้ามาลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำที่รู้ว่าเรามีผักปลอดภัยจากสารพิษนะครับก็จะเข้ามาประจำและอีกอย่างหนึ่งได้ลูกค้าจากนักท่องเที่ยวที่ ไป ผ่านไปเขื่อนขุนด่านปราการชลไปเที่ยวจังหวัดนครนายก แล้วก็ในกลุ่มของนักกีฬากอล์ฟ ที่จะรู้ว่าศูนย์บริการแห่งนี้มีผักปลอดภัยจำหน่ายพวกรักสุขภาพเล่นกีฬาก็จะมาซื้อ ไปไปบริโภคนะครับและอีกอย่างหนึ่งเราก็พยายามจะสร้างกลุ่มเครือข่ายในส่วนของเกษตรกรที่เข้ามาดูงาน เราเอาความรู้กลับไปและผลิตเราจะเปิดเป็นตลาดให้เขาและที่นี่เราเปิดเป็นตลาดนัดทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็จะเป็นการรวมกลุ่มการเกิดขึ้นระหว่างเกษตรกรระหว่างชุมชนชาวบ้านราษฎรแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของโครงการไม่ใช่โครงการศูนย์บริการวิชาการเกษตรอย่างเดียวจะเป็นโครงการอื่นที่อยู่ในเขตจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนครนายกของมูลที่ชัยพัฒนาก็มาช่วยกัน
ห่างจากศูนย์บริการวิชาการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนาประมาณ ห้าร้อย เมตร มีแปลงเกษตรผสมผสานขนาดประมาณ สอง ไร่ ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์หลากหลาย ทั้งไม้ผล ผักสวนครัว และไม้ดอก แปลงเกษตรเล็กๆแห่งนี้ เกิดขึ้นจากแรงกาย แรงใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งร่ำเรียนมาจบปริญญาตรีทางด้านรัฐศาสตร์ และสำเร็จปริญญาโทด้านการบัญชี โดยไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นเกษตรกร
แรกๆก็อยากไปทำงานอยู่ในระบบของแบบการทำงานที่หลายๆคนเขาทำกัน แต่ที่ต้องมันมีจุดเริ่มต้นจุดเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าที่บ้านคือมีคนป่วยพร้อมกันด้วยโรคมะเร็งสองท่าน แล้วครอบครัวเราเป็นครอบครัวเล็กๆอะค่ะ ก็เลยต้องกลับมาดูแล แล้วกลับมามองว่า อืม เราจะทำอะไร เพราะว่าเราจะไม่มีรายได้ที่เป็นรายได้ประจำละ ครอบครัวทำนานะคะ แต่ไม่เคยมาช่วย ก็เลยทำไม่เป็นค่ะ แล้วก็ที่ต้องปรับปรับเปลี่ยนเพราะว่า สิบ ไร่รวมๆแล้วรายได้อะค่ะ เฉลี่ยแล้วนะ ไม่ได้กำไรไม่ถึง สองหมื่นห้าพัน ต่อปี นอกจากทำนาแล้วเราลองทำอย่างอื่นดูมั่งไหม เพราะว่าเรามีที่แล้วอะค่ะ อาชีพหลักของเราก็คือเกษตรของพวกรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ มันก็เลยเป็นตัวที่บังคับให้เราอยู่ละว่าเราต้องทำเกษตรในพื้นที่ที่เรามี แล้วก็พอดีใกล้ๆมีศูนย์บริการวิชาการทางการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนา นี่แหละค่ะ สิ่งแรกก็เลยแบบ เราจะเรียนรู้เกษตรจากไหน นอเราจะได้วิชาการยังไง เราก็เลยเข้าไปขอองค์ความรู้จากที่นั่นนะคะ จุดหลักๆเลยค่ะ ที่เอามาปรับในพื้นที่สองไร่เนี่ยก็คือ อ่า แปลงเกษตรยังชีพค่ะ ตัวนั้นเป็นคือตัวตอบโจทย์เลยว่าจะอยู่ยังไงในพื้นที่ที่มีกินมีใช้มีรายได้ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ในพื้นที่ที่ไม่ได้กว้างมาก ที่คนในครอบครัวเป็นตัวผู้หญิงเนี่ยค่ะ สามารถทำได้ แล้วเอาแบบอย่างตรงนั้นมาปรับให้เข้ากับพื้นที่ของเรา
เธอปรับที่นาจำนวนสองไร่ของครอบครัว เป็นแปลงปลูกพืชผัก และขุดสระไว้เลี้ยงปลา
เราไม่มีทุนเยอะ มีทุนอยู่ สองหมื่น สองหมื่น มาทำอะไร ปรับจากพื้นนาค่ะ มาเป็นพื้นแปลงเพื่อที่จะปลูกผัก แล้วพอ แล้วอันนี้ก็คือใช้ระยะเวลาเกือบปีนะคะ ถึงจะทำต่อ ด้วยเหตุผลคือต้องปลูกผักให้ได้เงินทุนคืนก่อน ให้ได้ สองหมื่นคืน แล้วก็เอา สองหมื่น เนี่ยไปทำต่อค่ะ เป็นสเต็ป สเต็ปไป เพราะว่าถ้าเราเอาเงินในบัญชีออกมาหมดอะค่ะ เราไม่รู้เลยว่าอนาคตอะเราจะเจอปัญหาอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเงินที่มี แล้วค่อยๆทำ เหมือนใช้ความเพียรพยายามอดทนนะคะ ค่อยทำ
ปลูกอะไรบ้าง อยากกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้น ที่เหลือจึงนำไปขายตามแนวพระราชดำริจากแปลงเกษตรยังชีพ มีทั้งไม้ผล ผักสวนครัว และอื่นๆอีกมากมาย
แล้วก็โชคดีคือทางศูนย์ก็สนับสนุนตรงที่ว่าเราปลูกแล้วไม่รู้ไปขายใคร เราสามารถสมัครเข้าไปเป็นเกษตรกรในเครือข่าย แล้วเอาผักตรงนี้ค่ะไปฝากขายได้ ก็เลยเป็นรายได้ที่จะเข้ามา บอกเลยว่าทุกวันนี้พริกมะเขือโหระพากะเพราเนี่ยคือเราไม่ได้ซื้อละ เรามีหมด ผลไม้เราก็มีน้อยหน่ามาละมุด ขนุนมะพงมะพร้าวเนี่ยค่ะเราก็มีหมด แม้กระทั่งในในบ่อเนี่ยเราก็มีปลา เรามีสายบัวที่อยู่ในบ่อ เรามีกระจับเนี่ยค่ะ มันเยอะแยะมากมายที่จะมานั่งจำแนกได้แบบไม่ไม่ได้หมดหรอกค่ะตอนนี้รายได้จากนากลายเป็นเงินเก็บที่เราไม่จำเป็นต้องมาใช้ แล้วก็รายได้รายเดือนเนี่ยค่ะ จะได้จากในแปลงทั้งหมดที่เห็นเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะบอกเลยว่าคือมีความสุขทุกวันในการตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะลงแปลงที่จะเก็บต้นไม้ที่จะปลูกผัก เพราะว่าเราได้ความรู้จากศูนย์บริการวิชาการทางการเกษตรเหมือนเป็นครูของเราอะค่ะ เราได้ฟรีที่นั่นบริการฟรีทุกอย่างเราอยากไปได้ความรู้ก็คือฟรี เราก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าถ้าเราเราเหมือนเราอยากช่วยอะค่ะ ว่าในส่วนของเกษตรกรหรือประชาชนคนหนึ่งถ้ามีโอกาสได้ทำได้ให้องค์ความรู้ในแปลงที่เราทำแล้วเราก็พัฒนาไปเนี่ยค่ะ ก็เลยเปิดที่เนี่ยค่ะ ที่นี่ก็คืออยากมีหน่วยงานไหนเข้ามาขอใช้สถานที่อบรมให้กับชาวบ้านอะไรเงี้ย ที่นี่ให้นะคะ ที่นี่ฟรี แล้วก็ชาวบ้านอยากจะเข้ามาหรืออยากจะมาได้ต้นไม้ต้นพันธุ์แบบฟรีที่เนี่ยมีให้ค่ะเฉพาะในพื้นที่ค่ะ เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน คือหนึ่งพัฒนาไปให้มีความสุข สิ่งที่สองก็คือพัฒนาจิตใจด้วยค่ะ เหมือนเราเป็นคนไทยที่ได้โรงเรียนจากพระองค์ท่านถ้าเปรียบตรงนั้นนะคะในหลวงท่านสร้างโรงเรียนมาให้ละ ต้องการมาพัฒนาไม่ใช่แค่เกษตรกรอย่างเดียวหรอกค่ะเหมือนมาพัฒนาทางด้านจิตใจ ทางด้านการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ท่านบอกว่าท่านให้ฟรีท่านสอนฟรีท่านสร้างต้นแบบ มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราควรที่จะรับจุดนั้นแล้วก็ไปสานต่อและส่งต่อให้กับคนที่เขาต้องการเหมือนกัน พัฒนาเกษตรกรด้วยกันพัฒนาชาวบ้านแค่พัฒนาในพื้นที่เนี่ยค่ะ ให้อยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนในพื้นที่ของตัวเอง ถ้าไม่มีศูนย์บริการวิชาการทางเกษตร ที่นี่ก็คงเป็นพื้นที่ที่ต้องทำแค่นา ติดเป็นหนี้เป็นสินทุกคนก็เตรียมขายหมดแล้วค่ะ เตรียมขายออกไปแต่กลายเป็นที่เนี่ยค่ะ นอกจากทำนายังมีแปลงเกษตรยังชีพยังมีแปลงอะไรต่างๆที่ให้เราเป็นต้นแบบว่าการทำเกษตรมันยั่งยืน ทำให้คนในพื้นที่ไม่คิดจะขาย อันเนี้ยมันเป็นจุดดีนะคะ ที่คนในพื้นที่ยังมีที่ของตัวเองไม่ต้องขายทิ้ง
นี่ก็เป็นที่ชิ้นหนึ่งนะครับในจำนวน หลายร้อยชิ้น <laughs> ทั่วประเทศไทย สำหรับมูลนิธินี่ก็อย่างนี้แหละครับพอได้ มาชิ้นหนึ่งจะทำอะไรต้องมานั่งคิด จะส่งประโยชน์ต่อให้ประชาชนได้อย่างไรเพราะวิธีการของใจพัฒนาก็ดำเนินการที่สมเด็จพระชนกาธิเบศรได้รับสั่งไว้คือทำให้ดูเพราะว่าคนมาดูนั้นหลายระดับนักวิชาการก็มี เป็นชาวบ้านธรรมดาก็นี้มีนะครับจะต้องสื่อยังไงให้ คนทุกระดับเนี่ยมองเห็นปั๊บฟังปั๊บเข้าใจทันทีและกลับไปทำในแปลงตัวเองได้ทันที นะครับแล้วก็มีมิติต่างๆให้ครบถ้วนเรื่องการตลาดก็ต้องเรียนรู้ นะครับและจะแปรรูปไหมเพื่อเพิ่มมูลค่า นะครับองค์ความรู้นี้เราจะต้องให้ครบถ้วนบูรณาการ นะครับเป็นหลักของโครงการทุกโครงการแต่วัตถุประสงค์เหมือนกันคือสร้างประโยชน์สุข ให้กับชาติบ้านเมืองอย่างไร
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป
แล้วใจชื่นบาน